มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน แซนวิศาพัชโพสต์ภาพคู่กับกรรชัย ทีเด็ดอยู่ที่แคปชั่นติดแฮชแท็กรัวๆค่ะ เป็นอีกหนึ่งคนบนเรือนะคะสำหรับแซนวิศาพัชมโนมัยรัตน์ ซึ่งเธอเองได้ออกมายืนยันเรื่องของแตงโมที่ตกท้ายเรือ ตามที่ชี้แจงไปแล้วนั้น พร้อมทั้งชี้แจงในเรื่องต่างๆที่สังคมยังคงสงสัย ซึ่งในวันที่ 1 มิถุนายน 2565 แซนเองได้มาเปิดใจอีกครั้งในรายการโหนกระแส ล่าสุดค่ะแซนได้โพสต์ภาพผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวนะคะ เป็นภาพคู่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย พิธีกรรายการโหนกระแส พร้อมแคปชั่น ที่ติดแฮชแท็กรัวๆว่า ทุกคนจะต้องได้รับความยุติธรรม เสพข่าวอย่างมีสตินะคะ ขอร้องคนบางกลุ่มที่ยังไม่หยุดชี้นำสังคมในทางที่ผิด โหนกระแส แซนวิศาพัช กระติกอิสริน ไฮโซปอ แตงโมนิดา ท่ามกลางชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากเลยค่ะ แซนวิศาพัชนะคะ โพสต์ภาพคู่กับกรรชัย ทีเด็ดอยู่ที่แคปชั่นค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ